กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับปีใหม่เช่นเคยนะ ตอนนี้ครับอยู่ในเกม Roblox นะครับอยู่ผมเปาเฟิร์สแล้วก็ใหม่นะครับผมกูจะพูดชื่อตัวเองซ้ำทำไมวะ
<laughs>
โอเคตอนนี้
<laughs>
มั่วแล้วอ่ะ
อยู่ในเกม ABA นะมาเลย ตอนนี้ก็
สรุป
อะไรสุบ
สรุปเรามีสี่คนใช่ไหมอะ
มีสี่คนอะ <laughs> มีกูถึงสองคนเลยเรามาเริ่มดีกว่านะ
อือ โอ้ยแยกล่างเลยเหรอ
เดี๋ยวมันเริ่มเลยดีกว่านะเล่นยังไง VP option แล้วก็ start ไงมึงเล่นตัวอะไรอ่ะ
<chuckles> พี่เล่นไม่เป็น
<laughs> เล่นตัวอะไรเฮ้ย
ไอ้ skill ทำอะไรได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลุม เฮ้ยลุม
โอ้อยู่นอกรู
ระวังนะ
เฮ้ยไอ้น้องพี่ไคโอเคน
อ่ะโดนโดนโดน
แล้วก็
มา
เออ
โอ้ย โคตรแรงเลยโคตร
หนีก่อน
โอ้ยโอ้ยพายุพายุพายุ
แรง
หนีก่อนไม่สู้ไม่สู้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะไอ้เฟิร์สเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย skill ทำอะไรได้โอ้
อืม
อย่างนี้ต้องแจม
ยโอ้ย โอ้ยกูล่วงไปแล้ว
เฮ้ย <laughs>
กูตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา combo combo
อืมคอมโบคอมโบคอมโบเออเออเออล่วงเฮ้ยไม่ล่วงว่ะ
ตายเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮีย
อ้าว <laughs>
ให้มันต่อยไม่เลิกเลยวะไอ้เฮียตัวแม่งเนี่ยไอ้เขาบอกว่าซาสึเกะมัน rework มาใหม่น่าลองดิ
เฮ้ยใช่เออ
มาละซาสึเกะ
อย่างนี้บินชนเลยอ้าว
เชดูริ
อ้าวโดนขัดอ้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล่วงไปล่วงไปเลยล่วงไปเลยเฮ้ยคำภาษา
อ้าวกูเล่นไม่เป็นเฮีย
เอาล่วงไปใต้ไหม
เฮ้ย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 โอ้โหตัว
<laughs> ล่วงล่วง
แม่งมันยาอ่อนเนี่ยวะเฮีย
เลือกด่านมันเหมาะกับกูมากเลยอ่ะไม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยกระถาเพิ่งขันทุ่ง
โอ้
เฮ้ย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 
ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้
เฮ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยโอ้ย
อือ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 คอมโบคอมโบไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเซอร์เกียร์ล่างน้ำเก่งขึ้นด้วยไอ้ใหม่
เฮ้ยโอ้พันปักษาเออ
โอ้ ยโด
เฮ้ยโอ้
น combo combo โอ้ตายเฮีย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโหดโหดโหด
ลักหลบ นี่ไง เฮ้ยเคาน์เตอร์
ถ้าอย่างนี้ก็ต้อง
เฮ้ยเก่งจังเลยอ่ะ เฮ้ยตัวเขาเฮ้ยตัวมันเขาข้างเก่งเลยอ่ะ
โอ้ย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 
ถ้าอย่างนี้ก็ต้องสาสึเกะ
เฮ้ยมันจะก๊อปเสียจังเลย
เฮ้ยเอ้ยเอาเฮ้ย
โดนไอ้โดนโดนพัด
อ้าวอ้าวอ้าว
กระสุนกงจักรเลย พี่ชาโดโคน โคนโช
อ้าวกูตายไปแล้ว
อุซึมากิบาลาด
ตายแล้วอะ โอ้ไปตายแล้วอ่ะ
มาเลย
เฮ้ยโอ้ไอ้น้อง
อาจารย์
ไหนไหนพันปักษาที่เขาเอ้ย
เอ้ย
เออ
เอาพี่ก็ไม่
อืมเฮ้ยโอ้โหแรงโคตรแรงเลย
มันอย่าเสือกดิอย่าเสือกไอ้เหี้ยมันเป็นเรื่องของเรื่องของนินจาไอ้สัตว์
<laughs> เฮ้ยโอ้โอ้
อ๋อ
หนีก่อนเลือดน้อยแล้ว
ไปไหนแล้ววะ ไอ้เปล่าไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์ส
อ๋อ
ลมพัดลมพัด
ก็ตีนกดตีน โดเลยดอน
โอ้ยแย่ละโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดอน
ไปไหนวะใหม่
เหี้ยตัว
<laughs>
อืมเกสกะเทนโช
อย่างนี้
ไอ้ใหม่ฆ่ามันใหม่
เอออย่าลุมดิวะ
ได้เลยฆ่ามัน
อย่าลุมดิวะ
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
โอ้ยขี้ลุมว่ะ
อืม
กูช่วยมึงแล้วเฟิร์ส
อย่างนี้บล็อกค้างเลย
ไม่ต้องกลัว
อย่างนี้ต้อง อยู่ไหนวะ
อย่าง นี้ต้อง
เอลคาย
อย่างนี้ต้อง
ไหลไอ้ตัด
อย่างนี้ต้อง
ตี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  อย่างนี้ต้องหนีอ๋อ
อ้าวโดน
เจสสิก้าเทนโชไอ้น้อง
<laughs> โลกไปแล้ว เฮ้ยบอ <laughs> เฮ้ยโดน
<laughs> พัดลมพัดลมพัดเริ่มพัด
ป้องกันการป้องกัน
ในลูฟี่มันมีอะไรบ้างวะ
ป้องกันป้อง
อ้าวเฮีย
<laughs>
อืม
ป้องกันมีกันไงไหม
เฮ้ยมึงมีลูฟี่แสดงว่ากูคือมือซ้ายของลูฟี่ไง
เฮ้ยเจอพี่ไอ้น้อง
มึงเจอซันจิ
เฮ้ยไหนวะมือซ้าย
มาละ มือซ้ายมาละ
เฮ้ยได้ข่าวว่ามันปีกไม่ใช่อะเป็นปีกไม่ใช่เออระวังโดนดราม่านะ
เป็น ปัญญาอ่อนดราม่า
อืมอย่างนี้ต้องโดน
เฮ้ย แล้วเราเป็นเพื่อนกันนะ
เออ
เฮ้ยมึงดูไอ้ตัวเฮี้ยนั่นดิไอ้ตัวเฮี้ยนั่นมันไม่จริง
โอ้ ไอ้ใหม่เราอาจจะต้องลุมมันนะใหม่
<laughs>
ได้เลยลุมมันโอเค
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแย่แล้วไงมึงแย่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ต้องหนี
เฮ้ย เฮ้ย คือกูเพิ่งเห็นว่าแม่งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ
เฮ้ย
เห็นอะไร
ไอ้เชี่ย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 กูโดนดูด เฮ้ยกูตายกูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่กู
อืม
โอ้ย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 
ตายแน่
ไม่นะซันจิ
โอ้ยโอ้ย
มาช่วยแล้ว
โอ้ ไอ้เชี่ยกูไม่สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลยเอากูตาย
เฮ้ยเอ้ยโอ้ชนเลย
ตายเลยเรียบร้อย
ตัวมันเก่งจังวะ
แกตเตอร์ลิงกันในน้อง
ตัวมันเก่งจังเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะกูเปลี่ยนตัวก่อนเอ้า
อ๋อ
เอาแย่แล้วไงเปล่า
มึงเจอตัวเนี้ย <laughs> ฮีโร่ดับหนึ่งมาแล้ว
ไอ้น้องพี่บล็อกก่อนอุ้ยโอ้โหบล็อกแตกเลย
เฮ้ยทำไม มันเปลี่ยน เอาตัวกูหายเอาเป็นหอยทากไปแล้ว
อ๋อ
เรียบร้อย
<laughs>
เอากูหลอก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 เลยกูหลอก
โอ้ยก็ตาย เหี้ยหลอกกูนี่หว่า
กูหลอก แน่จริงมาเลยเพราะกูคือฮีโร่อันดับหนึ่ง
อืม มาเลยไคโคนีโอเลวานาลูไอ้น้องเออ
เอ้ย
เฮ้ยป้องกัน
เฮ้ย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 
แต่ตอนจบก็ไม่ได้เป็นฮีโร่อันดับหนึ่งนะ
ไปเลย
ทำไมไอฮีโร่อันดับสอง เฮ้ย
เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยตัวเดียวกันเนี่ย
โอ้ อ้าว
อืม
ไอฮีโร่อันดับสอง เฮ้ย เอาโดนเฮ้ยจะ
เฮ้ย เอออ๋อ
ไอสแมัชชื่ออ้าวไม่โดน
เอ้ย
บล็อกไว้ก่อน
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
ตัวละครกับตัวที่กูชอบที่สุด
ตัวอะไรอ่ะ
ซึนะนัตสึไม่ใช่
เฮ้ยโอ
สึไม่ใช่
้
มาก่อน
<laughs> อืม
เพื่อคำราม
อย่าง
อ้าว
โอ้ย
นี้ต้องเข้าหลังไอ้น้อง
เฮ้ย
เอาเลยอย่างเงี้ย
แล้วไม่ได้มึงทำเหี้ยอะไร
รอเสือกรอเสือก
เฮ้ยหมัดมาก่อนทองโอ้ยหลอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ไม่ใจเย็นไม่
กูหลอก
ไม่รู้แล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งก่อนแล้ว
เฮ้ยมันแปะมันมีเพลงขึ้น เฮ้ยมันติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์ไอ้
<chuckles> ลิขสิทธิ์
โอ้โอ้โอ้
เหี้ย
ไปแล้วผมเป็นคนชิวๆ
ฮะ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
ผมเป็นคนชิว
เฮ้ยตัวอะไร
ไอ้
ๆผมชิวๆ
โดน
เออ
เฮ้ยมันแรงจังอ่ะ ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย เอ้ยไม่จริง
เฮ้ยโอ้โอ้ตบมือตบมือไอ้น้องมีผู้ชายที่มีไอคิวถึง530,000นะใหม่
เฮ้ยมาละ
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยโอ้
โอ้ยแย่แล้วโอ้
นี่อ่ะโอ้
โอ้ยโอ้โอ้
ยเพลงขึ้นเลยโอ้ไม่ไหวแล้ว
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โอ้อย่างนี้ต้องแปลงมากเลยเฮ้ย
แบบ อ้าว
ไอ้น้องเจอพี่บอลกินกี่อ้าว
โอ้โอ้ยโอ้ย
คาเมคาเมห้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำอะไรทำอะไรทำอะไรกูลูกอีกนิว
โอ้ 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 บินชนเลยไอ้น้องพี่ลูกปลาดัก
ตายเลย <laughs> ลูกอีกนิวตายเลย
อ๋อตายเลยเหรอ
อย่างนี้ต้องปรับอสน
โอ้โอ้ โอ้เฮ้ยเออเออต่อยต่อยต่อยเตะ คอมโบคอมโบคอมโบบอลกินกี่
ปัญญาอ่อน ไม่แรง
<laughs> ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อน
เออเออสแปมสแปม
เป็นไงล่ะมันเป็นไงปัญญาอ่อนไหม
หนีเลย หนี
แน่จริงกันนี้ดิ
หนีสกิลบทอาได้
นี่ไงแล้วนี่อ่ะ
อืม
แล้วทำไมกูโดนอ่ะเฮีย
อ้าว
แล้วทำไมกูโดนอ้าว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 ปาดคอเฮียคนชิวๆอ้าวตาย
โอ้ย เออปาดคอตายไปเลย
โดนโกเข้าข้างหลังเพราะกูคือเกย์ไง
เออแย่แล้ว
อุ้ยโอ้
แฮมเมอร์นี่
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้
ไง
เงี้ยโอ้
ไก่ลื่นไปเลย
ชาโดโคนเอาลื่นลื่น
อ้าว ลื่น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 เฮ้ย
อืม
ไอซ์เกเซอร์
อุ้ยโอ้โอ้ อ๋อ อย่างนี้กระสุนกงจักรเอออุ้ยโอ้โอ้
เอาอย่างนี้โอ้เก่งเก่งตัวค่อนข้างเก่งอะ
ชาโดโคน
ทำอะไรได้ ไอซ์เมค
โอ้ย
ทำอย่างนี้ได้ไง
ไม่ไหวแล้วผมเป็นคน
อุ้ยโอ้
เฮ้ย
ชิว
โอ้
เพลงขึ้นอ้าว
ๆคนชิวๆรวมร่าง
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่จริง
อย่างนี้ต้องซ้ายกระสุนกงจักร
ลงมันเป่าลงมันไม่จริงเป่าช่วยด้วยเป่า
ชนเลย ไม่ไม่ ไอ้ใหม่ไม่ เออแก้แค้นแก้แค้น ต่อยต่อยต่อยเฮ้ยโหมดเซียนอ้าวโหมดเซียนอ้าวไม่ใช่
หมดเซียนที่อะไรตอนเด็กไอ้โง่ แน่จริงเข้ามาดิ
<laughs> อืม
หมวเซียนเรื่องนี้ไม่มี
แน่จริงเข้ามาดิอ้าว
นี่ไง มาดิมาดิมาดิชุบชุบมาแล้วนะ
ตัดทุ่ม
กระสุนกงจักรไอ้อ้าว
แล้วทำไมกูตายอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยเปิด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 ได้โปรดเปิดได้โปรด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงกับไว้มึง
เฮ้ย เฮ้ย
กูยังรอด อุ้ย
เดี๋ยวเจอพี่ร่างเอาซุย
<laughs>
เกสุกะเทนโช
ล็อกหลบ ไม่เก่งนะไม่เท่าไหร่
เกสุกะเทนโช
<laughs>
เฮ้ยโอ้ลูเคีย
ฮะ ใช่ลูเคียเหรอวะ
เออลูเคีย
เออ
เอ้าไม่ใช่ไอ้เหี้ยนั่นเหรอ่
ไม เฮ้ย
ตัวละครเป็นเก่งมากเลยนะลูเคีย
อะไรเซบงซากุระเออ
เออไม่ใช่เหรอกูว่าจับ
เออมั่วเลย
เอ้า เฮ้ย
มั่วแล้วไหมไม่ใช่เซมบุกสุกุระ
โอ้ แอลคลาย
เอาไม่เก่งเลย
แต่เป็นน้องสาวต่างหาก
เฮ้ย
เกสกาเทนโชน้อง
เฮ้ย
M1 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 อ้าว
ไม่ไหวอ้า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 วเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ย จะสู้กับกูสู้ผู้ที่ควบคุมวิญญาณได้ยังไงวะ สู้ไม่ได้หรอกไม่ไหวหรอกจริงนะ อ้าวตาย เหี้ย
มันมาแล้วไงไม่ <laughs> มันมาแล้ว
เฮ้ยโอ้
ไม่จริงไม่จริง
<laughs> เอา
อ้าว
เอา
อ้าวอ้าว
เอา
ตกไปเลยอะ
เมื่อกี้กูไม่ได้ตายเพราะมึงนะตายเพราะน้ำอ่ะ
ตกน้ำตาย
เฮ้ยไม่
ว่า
ดูนี่ดูนี่ดูนี่ บังไคไอ้น้อง
อุ้ยโชว์บังใครให้ <laughs> โชว์
ปัญญาอ่อน
โอ้
พาไม่ตาย
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
ฟัน
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
แอลคาย
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
เกสกะเทนโชเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
<laughs> หัวหลุดเลย
โอ้ยกูตายกูตายอย่างงี้กูตาย
โดน
อุ้ยหลอก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดาบน้ำแข็ง โคตรแรงเลยตัวเหี้ยเนี่ยเฮ้ยทำอะไรได้
นี่
เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งนี่มันศึกศักดิ์ศรีไอ้น้อง กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยกูจะตายไอ้เหี้ย
อ้าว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 แล้วยังไงอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อืม
อ้าวทีนี้ยังไงอ่ะ
อ้าวอ้าว
เลย
ทีนี้ก็ตามมึงอ้าว
แอลคาย
เฮ้ยอติกูมาแล้วกูขอเซฟเลยเถอะวะ เสพสมอ่ะ
ไหนดูดิ
ดูการบังไค
เฮ้ยมึงมีอติสองรอบนะเมย์ตอนนั้นน่ะ
ฮะคืออะไรติดสองรอบอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้มันจะมีหลอกข้างๆอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงอยู่เฉยๆรอดูเลย
ได้ได้ได้
อ่ะรอรอรอ
มาแล้วบังไข่
ไปดูดิ
กูลืมไปแล้วด้วยมันทำอะไรได้อะ
ขี้โม้นี่หว่าไหนบังใครวะ
ไม่เห็นบังไข่ เฮ้ยอ๋อมันเพิ่มเฮ้ย
เออ
โอ้
เออหลอดข้างๆ
เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้
โอ้
ถ้าหลอดเต็มเลย
โอ้ โอ้
โอ้เก่งเลย
อ้าว
เฮ้ยรัดกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฟิร์ส เฟิร์ส เฟิร์ส อ้าวอย่างงี้ก็โดน เฮ้ยกูอยากรู้ว่าบังไข่ที่สองคืออะไรอ่ะเฟิร์ส
เออลองฟันดูให้มันเต็มหลอดดิอ่ะ
โอเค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  เฮ้ยตัวมันสวยอยู่นะ มานี่ปั๊มสเกล
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเห็นเดี๋ยวมันเห็นตอนบางใครนะเต็มหลอดมันเก่งมากเลยนะ
เฮ้ยกดตัวจีอีกรอบเลยไป เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
โอ้
เฮ้ยโอ้บังใครโอ
เฮ้ยโอ้ยเหี้ย้โอ้
โอ้โอ้
กูแข็งเลย
นี่สีหน้าที่เขาเรียกพระเอกอ่ะไม่ใช่ตัวประกอบ
เออ
ไอ้ตัวประกอบไปไหนแล้วอ่ะ
แข็งเลยไอ้น้อง
ตายแล้ว
โอ้ย โอ้ยแม่นเก่งเลยอ่ะ
อย่างนี้ต้องเจอพี่เสาหลักอันดับหนึ่งไอ้น้องอ๋อ
อ้าว
อ๋ออ๋อ
เอ้ยยังไม่ ขอลองก่อนได้ไหมอ่ะ
อ๋อ
ขอลองก่อนได้ไหม
โอ้
skill เหมือนเดิมเลยแต่ว่า มันต้องเก็บหลายหลายหลายรอบอ่ะมันใช้ได้หลายรอบ
อ้าวแล้วกูตายเฮีย
ฟัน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 
ยี่เปิดคีโมเป็นเก่งเลย มาละมูลาด
อุ้ย
อุ้ยโอ้
ไอ้มูลาด เปิด ไอ้เหี้ยมึงจะสู้มูลาดได้ไงวะ
ปานวาลีกระบวนท่าที่หนึ่ง กระบวนท่าที่สอง
แล้วมันโล แล้วมันจะลุมทำเหี้ยอะไรอ่ะ อ้าว
กูตายเลย
กระบวนท่าที่สาม
เฮ้ยไหนๆก็ใช้แล้วขอเดี๋ยวมันกำลังฮิตเลยว่าใหม่มึงดูตัวนี้เลยกำลังฮิตเลยช่วงเนี้ย
เว้ย อะไร Solo Leveling อ่ะ
นี่ไงมาแล้ว
อุ้ยโอ้ โอ้ทรงจินอวยน้อง กระบวนท่าที่สี่
โอ้ยตอน rank E ยังกากอยู่เดี๋ยวขอเป็น rank S ก่อน
ตอนนี้เป็นแรงอะไรอะ
ไม่ให้เป็น
แรงระดับล่าง
อันนี้เป็นแรงอีเออ
แรงระดับล่าง
อืม
แจม
ไม่ให้เป็น
โอ้ขยะระดับขยะของชาติ
เอ้ายังไงอะทีนี้ทำไงอะ
เฮ้ย ฟันฟันฟัน
อ้าว
ตาย
ฟัน
คอขาด
เลย ตายเลยอะ
ฟันเลยเฮ้ยโอ้ยฮิโรคามิคงละแดนไอ้น้อง
ไปเร็วมันแดนไปแล้ว
โอ้
เอ้ยเฮียไม่จริงโอ้โหตายเลย
โอ้ยโอ้โอ้ตายเลยเหรอ
โคตรแรงเลย
มาพบกับดาบ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยมัน skill มันรัวจังวะ
โอ้ยมันโหดจังวะ
เฮียสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
โดน คาบุระแดนไอ้น้อง พี่คอโบคอโบเออ พี่ค่อนข้างเก่งอะโตค่อนข้างเก่งอะ
โอ้โห
เนี่ยแหละเสาหลักปาตะวันไอ้น้อง
โอ้โห
<laughs>
โอ้มันบ้าเกมแล้วเว้ย
เฮ้ยโอ้
มันบ้าเกมแล้ว
ไอ้เหี้ยมันฟันไม่หยุดเลย
มันไม่รู้จักคำว่าเสพบรรยากาศหรอวะ
อ้าวแล้วกูโดน
อ้าว
มึงโดนปัน นี่เข้าไปอ่ะ ปันก๊อปปี้อ่ะ
ตาย ตายเลย ไอ้ยี่ความ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเป่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเป่าไอ้เหี้ยเป่า
โคตรแรงเลยแบบโคตรแรง <laughs>
แล้วกูเปิดแน่นวงแหวน
เฮ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ย
หนีก่อนไปแล้ว
อ้าว
<laughs> ไปเลย ไปเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าใครอยากทำอะไรต่อก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับผม
โอเค
เดี๋ยว
บ๊ายบาย
รอบหน้าก็ฟาร์มตัวมาแก้มือไอ้เหี้ยสัญญาเลย
อ๋อ <laughs>